สำหรับใครที่ต้องการ ID เกม บัตรเติมเงินเกม Free Fire ROV Speed Drifter และสุ่มของรางวัลต่างๆ มีเทมโค้ดเกมมากมาย มีปัญหาและสามารถสอบถามได้ที่เพจ iPay ไม่โกงไม่กินแน่นอนลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับนะมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire ด้วยจากอื่นนี้นะครับเพราะผมกับรายการ God Gamer C คลิปวันนี้มาอีกแล้วสำหรับเกม Garena Free Fire นะครับนะก็นะครับคลิปวันนี้ผมก็จะมาแจกส่วนได้โค้ดมาใหม่ล่าสุด ก็ไปส่วนได้แต้มโค้ดนะครับนะที่มาใหม่ล่าสุดแล้วก็สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับนะถ้าใครนะครับนะที่อยากได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปวันนี้ผมจะแจกไปส่วนด้าน2 item code เลยนะครับนะก็สามารถใส่ได้ทุกคนนะครับย้ำว่าใส่ได้ทุกคนแน่ๆแต่ขอให้ดูคลิปนี้จบเพราะ item code อยู่ในคลิปนี้นะครับไม่รู้อยู่มุมซ้ายหรือมุมขวาหรือมุมล่างมุมบนอะไรประมาณนี้ก็ดูให้จบนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับนะไม่รู้ว่าวิเท่าไหร่ก็ต้องดูให้จบเพราะว่าถ้ากอไปข้างหลังนะครับมันก็จะไม่เจอนะครับต้องดูให้จบเท่านั้นถึงจะเจอนะครับนะแล้วก็รับ item code ไปฟรีง่ายๆเท่านั้นนะครับเสียเวลาประมาณ10นาทีก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับนะแล้วก็คลิปวันนี้นะครับนะก็จะแจกไปส่วนด้าน 1,000 เพชรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็คลิปนี้ผมจะแจก 1,000 เพชรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคอมเมนต์อยู่ดีด้วยนะครับแล้วก็คลิปวันหน้านะครับนะใครอยากได้ให้ผมอ่ะสอนเป็นด้านการ รับเพชร Free Fire ฟรีนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับโอเคนะครับแล้วก็นะครับไปส่วนด้านคลิปวันนี้นะครับนะก็นะครับนะผมก็จะเจ็บส่วนด้านโค้ดมาใหม่ล่าสุดฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้นะครับนะเป็นด้านเขาเรียกว่าเป็นด้านเพชรนะครับ Free Fire 1,500 เพชรแบบฟรีนะครับนะลิงก์กลุ่มอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับนะก็ใครที่เข้าไปนะครับนะก็ลุ้นรับเพชรแบบฟรี 1,500 เพชรนะครับและก็ไปส่วนด้านคลิปในวันนี้นะครับนะก็นะครับนะผมก็จะมารีวิวกิจกรรมกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับกิจกรรมแรกแลกเปลี่ยนนะครับนะแก๊งยากุซ่านะครับนะเตรียมกล้าซ่ากับเจ้าพ่อนะครับเจ้าพ่อนะครับประมาณนี้เลยนะครับเจ้าพ่อมหากาคอมแลนะครับโอเคนักรบจีนนะครับก็สามารถแลกได้นะครับเป็นเซตยากุซ่านะครับแล้วก็เซตคูเลคือบินนะครับประมาณนี้ก็เป็นแบบชื่อจีนๆนะครับเนี่ยของแลนะมหากาคอมแลแล้วก็เรียกเป็นแยบยนต์นะครับทรชนซ่านะครับก็จะเป็นแบบของแลประจำปีนี้เลยนะครับก็เป็นปฏิบัติการนะครับ Free Fire X ทรชนคนปล้นโลกนะครับก็ X กันนี่คือเขาเรียกว่า match กันหรือว่าเขายอมรับสัญญากันก็ไม่ได้เป็นก๊อปอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ 11 กยนะครับถึงวันที่ 17 มีแล้วเวลา 6 วันก็สามารถเล่นได้นะครับ 6 วันหรือเปล่านะครับนะ6วันสินะครับแล้วก็มีท่าทางเขาเรียกเป็นท่าทางเสกเงินนะครับโอ้โหลูกแก้วโลหะกับคอมแลนะครับโคตรคุ้มนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับนะเป็นของแร่ทั้งหมดเลยโอ้โหเซตทรชนเกาะสวรรค์นี่กระทะยอดทรชนเอ้ยกระทะที่ทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดนะครับบอกก่อนนะครับนี่ของแร่ทั้งหมดนี่นักล่าวิญญาณเนี่ยมาหากาคอมแร่คือกล่องนี้คือถูกมากนะครับก็ เขาเรียกว่ากล่องแรกเนี่ยคือแบบอย่างถูกนะครับแล้วก็5กล่องยังถูกเลย1กล่อง20เองแล้วก็5กล่อง80คือลดราคาถ้าคือกด1กล่อง5ครั้งเนี่ยคือ100นะครับแต่ถ้ากด5ครั้งคือ80ก็คือลดราคาไป20เพชรคือแบบคุ้มมากนะครับแต่กด1ครั้งผม ไม่แนะนำนะครับมันได้ยากนะครับแล้วก็ เข้าร่วมแก๊งนะครับนะทรชนเป็นกิจกรรมนะครับนำชุดนี้นะครับลองเล่นนะครับก็รับไปแบบฟรีของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับนะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับในการกิจกรรมนี้นะครับตั้งแต่วันที่6จนถึงวันที่13มีระยะเวลาอีกวันนะ6 6 6 12เอ้ย6 6 6 1 6 2 2 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36เนี่ยครับก็มีระยะเวลานะครับนะประมาณ6วันนะครับจากกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็เตรียมปล้นครั้งยิ่งใหญ่นะครับนะแล้วเอาชีวิตรอดนะครับเล่นแมตช์ลับไอ้นี่แล้วก็แลกของฟรีนะครับเป็นนั่นแมวนะครับนะคิตตี้ไฮเนี่ยครับมากับคำแรอีกแล้วนะครับนี่ของแรไม่หยุดนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะแจกไปส่วนได้เทมโค้ดมาใหม่ล่าสุดฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไฟล์พาร์ท Elite Pass ของ rare มีไม่เลิกนะครับประมาณนี้เนี่ยของ rare เดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่าแอนิเมชันกันหน่อยนะครับนะนี่เลย ป้าย นี่ของ rare นะครับมหากคอม rare คงไม่เลิกดิฟ Speed Drifter นี่ชนนะครับ นี่ไฟเดียวกันโคตรเท่มหากคอมเล่เลยนี่แล้วก็โชว์ท่ามหากคอมแลโชว์ต่อยแบบท่านเบนซ์นี่โคตรสุดนะครับ นี่อย่างเฟียวนะครับนี่ของ rare Elite Pass นะครับก็เป็นของ rare นะครับประจำปีนี้เลยก็เป็นของเดือนกันยาคือแบบโคตรเท่นะครับนานๆทีจะมีเท่อย่างนี้ทีนะครับของ Elite Pass นะครับนี่ของ rare มีไม่เลิกนะครับร้านค้านี่ของ rare อีกแล้วนะครับทรชนนี่ของ rare เฮ้ยเวอร์ ยิงกันนำซัมเบอร์เซลนะครับแล้วก็มีเป็นส่วนด้านอันนี้นะครับนะนำมานะครับนะเปิดเป็นด้านเขาเรียกว่าเป็น อีโวนะครับอีโวนะครับเป็นบูทมูนนะครับก็เป็นบอทมูนนะครับเป็นซามูไรนะครับซามูไรบอร์ดนะครับนี่ของ rare อันนี้ก็เป็นของ rare เหมือนกันนะครับของ rare คืออยู่ตรงนี้นะครับนี่ คือถ้าใครซื้อนะครับก็จะไม่ถูกเงินกลับเพราะว่า GM เขาทำอย่างนี้มาเองนะครับก็ ไม่ดึงกลับแน่นอนเพราะว่ารับประกันจาก GM นะครับผมไปอ่านมาแล้วนะครับนี่ของ rare ก็จะเป็นสีแดงแล้วตอนนี้นะครับ ก็ใครที่มีตังค์เยอะซื้อสีแดงไว้นะครับแต่ถ้าใครแบบอยากเก็บสะสมซื้อสีทองไว้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกมีผู้ชายนะครับมหากคอมแลนี่ของแลไม่เลิกก็แล้วก็เพชรได้แล้วนะครับมหากคอมแลแล้วก็มี Elite เขาเรียกว่าเป็น Elite Pass นะครับนำมาขายเป็นนั่งกระทะนะครับนะเดือนนี้ก็ถ้าใครพลาดก็อดนะครับกระทะมหากคอมแลอันนี้นะครับโอ้โคตรสวยนะครับเดี๋ยวผมจัดแน่นอนนะครับก็คนดูอยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวผมจะแจกให้มี skin รถด้วยโอ้โหโคตรเท่บอกเลยใครที่ได้นะครับนะขับทีชนกระจายนะครับมหากคอมแลยิงไม่เลิกนะครับสายแลห้ามพลาดนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะแจกส่วนได้เทมโค้ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปวันนี้ผมจะแจก 1,000 เพชรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับคลิปวันนี้ขอตัวลาเพียงนี้นะครับบ๊ายบายครับผม โอเคผมก็ตอนนี้นะครับนะอยู่เว็บนะครับ iPay นะครับนะก็เป็นเว็บนะครับมาใหม่ล่าสุดคือแบบสุ่มออกง่ายมากคือแบบผมเห็นหลายๆคนนะครับสุ่มครั้งเดียวได้เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันแล้วก็วันนี้จะมาสอน login นะครับสมัครสมาชิกกดตรง Facebook ง่ายๆเลยนะครับกดประมาณนี้นะครับกดเสร็จนะครับนับเครดิตเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่0เดี๋ยวเราจะไปเติมกันนะครับกดตรงอันนี้แล้วก็กดเติมเงินนะครับมันมีอยู่3ช่องทางนะครับนะมีทางด้าน True Money True Wallet แล้วก็พร้อมเพย์นะครับก็เดี๋ยวผมจะเลือก True Money Wallet แล้วกันเพราะว่าผมใช้บ่อยสุดนะครับแล้วก็เบอร์นะครับ096124 9เฮ้ย6922นะครับชื่อว่า คิวัชชานะครับนนนิ่มนะครับก็เลขอิงก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้นะครับแล้วก็กรอกไปเลยนะครับในบิลนะครับแล้วก็กดนะครับนะยืนยันทำรายการหรือว่ายืนยันตัวตนนะครับแล้วก็รอนะครับนะรอประมาณ 1-2 นาทีนะครับแล้วก็เราก็จะได้มานะครับเป็นส่วนนั้นได้นะครับนะ point นะครับเป็นหรือว่าเครดิตเนี่ยเข้ามา100 point อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วเรากดนะครับนะแล้วก็รอนะครับกดยืนยันปุ๊บเรียบร้อยครับยืนยันสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ point นะครับก็จะเด้งมาเลยนะครับนะ100 point อะไรประมาณนี้เลยนะครับเข้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนซื้อบัตร Garena นะครับกดซื้อบัตรในเกมมีหลายช่องทางนะครับมีบัตร Garena นะครับนะเป็นด้านต่างๆนะครับ TrueMoney AIS Steam นะครับ CX Cash นะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเลือกเป็น50นะครับ50เชลนะครับหรือว่า75เชลนะครับ50 บาทนะครับจดยืนยันเลยนะครับปุ๊บกดซื้อเลยนะครับแล้วก็มันจะอยู่ในช่องทางนะครับเห็นป่ะตรงตรวจสอบนะครับแล้วกดตรงตรวจสอบนะครับอย่าไปกดตรงอื่นไม่งั้นมันจะไม่สามารถอันได้นะครับเรากดตรงตรวจสอบด้านบนนะครับนะกดตรวจสอบด้านบนนะครับแล้วก็เราก็จะได้เป็นทางด้านเลข PIN นะครับหรือว่าเลขรหัสบัตรมานะครับแล้วก็รายละเอียดสินค้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอพิมพ์ว่าเติมเกมก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะไปสู่ทางด้านการเติมเกมแล้วก็จะมา เติมโชว์นะครับนี่เรามาอยู่ด้านเติมเกมแล้วนะครับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับอยากลง rank นะครับเขาตีนี้เป็นโฆษณาก็กด คัดไปนะครับแล้วก็กรอก UID นะครับก็คือตามภาษาการเติมเกมนะครับแล้วก็กรอก UID นะครับ14634นะครับ28234กรอกไปปุ๊บกรอกเสร็จนะครับกดจะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับกดไปด้วยนะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับกดเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับแล้วก็รอนะครับรอปุ๊บแล้วก็เป็น FCTH นะครับหรือว่านัทคิวนะครับนี่ชื่อผมตามเป๊ะนะครับนี่เดี๋ยวไปรายละเอียดก่อนนะครับรายละเอียดนี่เลยนะครับรายละเอียดประมาณนี้แล้วก็กดคัดลอกนะครับ PIN ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นำมาใส่นะครับนะเป็นด้านบัตร Garena Shield นะครับกดปุ๊บเรียบร้อยครับนะก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับนะกลับเข้าสู่เว็บต่อนะครับเป็นด้านเว็บ iPay นะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่อันหน้าเดิมผมกดย้อนกลับเพราะว่าผมไม่ค่อยชินนะครับส่วนใหญ่ผมชินกับ Payzone อันนี้มันเว็บ iPay เว็บนี้มาแรงนะครับ iPay เนี่ยคือมาแรงสุดยอดแล้วนะครับมหากาพย์ความแรงออกของง่ายมากเดี๋ยวผมจะไปลองซิมันจะง่ายจริงหรือเปล่านะครับกดไปที่มันจะมี Lucky Spin แล้วก็ Lucky Spin สั่น TrueMoney นะครับเดี๋ยวเรากดสุ่มบัตร TrueMoney นะครับลองซิมันจะได้หรือเปล่าตอนนี้ผมมีอยู่100เฮ้ย50 point นะครับเมื่อกี้ไปสุ่มเป็นด้านบัตร Garena Shield 50 บาทนะครับนี่วิธีการเล่นก็ประมาณนี้แล้วก็ภาพประกอบก็ประมาณนี้แหละแล้วกดเลยปึ๊บ เรียบร้อยครับได้แล้วนะครับ500 บาทคือออกง่ายมากเลยนะครับสำหรับบัตร TrueMoney ครับไม่รู้เกมอื่นง่ายหรือเปล่าแต่เกมบัตร TrueMoney คือแบบง่ายสุดๆนะมหากาพย์ความง่ายนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วกดไป เฮ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยมาซี่ออยคุณต้องได้แล้วมหากาพย์สายแลนะครับมหากาพย์ความแลนะครับนี่ ไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อนะครับตอนนี้เราเหลือ point อยู่20เครดิตเดี๋ยวเราไปซื้อไปในด้านบัตร Garena นะครับหรือว่าบัตร Garena Cash นะไปซื้อบัตร Garena Shield โชว์หน่อยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ กดยืนยันปั๊บเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มนะครับนะสุ่มอีกสักหน่อยนะครับว่าจะได้อะไรนะครับส่วนด้านเป็นด้านบัตร Garena นะครับเดี๋ยวเรานี่นะครับกรอก PIN นะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเติมโชว์ต่อนะครับทางด้านนี้นะครับกดรีครับปุ๊บกดรีนะครับปุ๊บนะบัตร Garena นะครับกด Ctrl V นะครับ Ctrl C แล้ว Ctrl V นะครับนี่เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเติมก็คือแบบของแท้นะเว็บนี้ของแท้คือแบบได้จริงได้อะไรก็ใครอยากลองก็ไปสุ่มได้นะครับในเว็บ iPay วันนี้นะครับผมจะมาสอนการเติมนะครับนะเติมเพชรนะครับแค่ใส่ UID เท่านั้นเกิดที่เกมออนไลน์แล้วก็เลือกเกม Free Fire RoV Speed Drifter Call of Duty FIFA นะครับกดที่ Free Fire เลยนะครับกดเสร็จนะครับจะมีการเติมเกมนะครับเลือกเป็น 20 เครดิตนะครับผมก็มีเท่านี้ผมก็เลือกเท่านี้นะครับแล้วก็ทำรายการสำเร็จนะครับเรียบร้อยนะครับเพชรก็เข้าสู่เดือนด้าน UID ของเราแล้วนะครับ